หั่นไปหั่นไปจัดไปจัดไป หั่นไป หั่นเข้าไป อย่าไปกลัวมันนิ้วไม่ต้องเอา นี่ครับทุกคนหมูก็จะได้แล้วนะครับใส่ไปเลย <laughs> ไม่ต้องอะไรมากมาย <laughs> สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดเอกนะครับ วันนี้จะเสนอเมนู พล่าแตงกวาใส่หมูย่างนะครับ นี่ครับทุกคน หมูครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปย่างครับแล้วก็มีแตงกวามีพริกนะครับผมมาครับทุกคน ก่อนอื่นก็ นี่ครับ หั่นแตงก่อนเลยครับผม นี่ครับ จัดไป ไม่ต้องปอกเปลือกครับเสียเวลา เข้าไปนี้เลยง่าย หั่นไปเลยครับผม หั่นไปหั่นไปจัดไปจัดไป นี่ นี่ครับ เรียบร้อย แตงเสร็จเรียบร้อยครับผม เสร็จแล้วก็ พริกครับผม มาเลยครับ นี่ หั่นไป หั่นเข้าไป อย่าไปกลัวมันนิ้วไม่ต้องเอาออกไม่ใช่ไม่ได้นะนิ้วนิ้วนิ้วไม่ได้นะ หั่นไปครับผมนี่ครับพริกเสร็จ กระเทียม หั่นไป นี่ครับหั่นไปครับผมกระเทียม นี่ ใส่เยอะ อร่อยเยอะใส่น้อยอร่อยน้อยนะครับ ไม่ต้องบอกก็รู้กันนะครับคืออะไร พอไหมพริก อืมนี่ครับผมจัดไปครับไม่พอใส่เข้าไปอีก ต่อไปผักชีครับ นี่ครับผม หมูย่างของเรา หมูไฟลุกครับหมูไฟลุก <laughs> หมูแบบว่าย่างแบบไฟลุกมากเลย <laughs> เอาแล้วดิหมูภูเขาไฟก็มาแล้วครับ
มันจะไหม้ก่อนสุกเนี่ย
<laughs> หมูภูเขาไฟครับผมนี่ครับหมูภูเขาไฟ
อ๋อ
นี่ครับผม หั่นไปเลยครับ หั่นไปเลย นี่ นี่ครับ จัดไปครับผมจัดไป เอาตีลังกาแล้ว <laughs> หมูยังไม่ตายครับทุกคน <laughs> นี่ครับหมูกระโดด <laughs> หันไปเลยครับผม นี่ครับ นี่ครับหมู ใส่ไปเลย ใส่ไป ผงชูรสครับผม ใส่ไป ใส่เยอะอร่อยเยอะใส่น้อยอร่อยน้อย รสดี ใส่ไป นี่ครับใส่ไป
ใส่นัวแซ่บนัว
น้ำปลาใส่ไป นี่ครับผมใส่ไปเลยครับนิดนึงพอ มะนาวใส่ไป มะนาวใส่ไป อ่าตอนนี้ อันนี้ครับแป๊บหนึ่งนะคนก่อนเกือบลืม <laughs> เกือบลืม คนก่อน <laughs> ลืมคนลืมคน <laughs> คนเองคนเองไปเลยครับนี่ครับ อ้าวคราวนี้ อันนี้ครับ ใส่ไปเลย <laughs> ไม่ต้องอะไรมากมาย <laughs> ยัดเข้าไปเลยเอาคน <laughs> นี่ นี่ครับไม่ต้องมีอะไรมากโอ้ยกินง่ายอยู่ง่ายโตเร็ว นี่ครับผม นี่ทุกคน นี่ครับ
คนก็
นี่ จัดไป คนไปครับคนไป ได้แล้วโอ้ยนี่ครับ เรียบร้อยครับผม จัดไปครับผมถึงเวลากินแล้วครับไปครับผม มาครับทุกคนนี่ครับโอ้โห เป็นไง น่ากินไหม
อืมน่ากิน
โอ้ยนี่ครับนี่ครับพริกยั่วๆเลย <laughs> เอาล้น <laughs> นี่ครับทุกคนมาครับ อืม เหนียวอ๋อไม่ใช่ <laughs> อร่อยครับอร่อยอืม อืม นี่ครับ อืม อืม อืมแซ่บเลยครับแซ่บ แซ่บมาก นี่ครับ อืม นี่ครับชิ้นใหญ่ๆเลยครับผมหมูย่างชิ้นใหญ่ๆเลย <laughs> เป็นไงครับทุกคน สีสันจี๊ดจ๊าดไหม นี่ครับหมู หมู และก็หมู <laughs> สามหมู จัดไปครับนี่ครับสี่หมูเอาเข้าไปเอาพริกด้วยครับพริกด้วย นี่ครับทั้งพริกทั้งแตงกวาเอายัดเข้าไปครับนี่ครับคำใหญ่ๆเลยครับผม อือหือ อืม อืมครับหมูเด้งๆเลยครับ เด้งๆเลยครับนี่ครับพริกด้วยหมูด้วยเอาเข้าไป จัดเข้าไปครับนี่ครับนี่ เด้งๆฉ่ำๆจัดไปครับผม อืม เป็นไงครับทุกคนเมนูนี้ ไม่สงวนนะครับใครเอาไปใช้ไปทำยังไงก็ลองดูได้นะครับ อ่า ก่อนจาก เอาอีกสักคำหนึ่งครับผม นี่ครับอีกคำหนึ่ง อืม นี่ครับ โอ้โห โคตรอร่อย โอเค ก่อนจะจบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม